Whisper Method นะคะเป็นเทคนิคหนึ่งที่พี่เคยเล่าในหลาย ๆ คลิปมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากเลยว่ามันได้ผลจริงนะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายอีกทีหนึ่งว่า Whisper Method คืออะไร ถ้าเป็นพี่พี่ก็จะแปลว่ากระซิบสั่งรักทำยังไงที่จะให้เทคนิคนี้มันได้ผลจริง ๆ นะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้อง work กับตัวเองก่อนด้วยการวาง self concept ของเราให้ชัดเจน ซึ่งวิธีการวาง self concept มันมีทั้งแบบ physical ก็คือรูปร่างหน้าตาทั้งหมดของเรา รวมไปถึง mindset ของเรา ทีนี้ ถ้าเป็นในเรื่องของ physical แบบ basic เลยนะ พี่แชร์ไว้ใน TikTok series นะคะ ไปดูได้ ส่วนเป็น self concept ในเรื่องของ mindset จงจำไว้ว่าโลกภายนอกมันสะท้อนโลกภายใน สิ่งที่มันแสดงออกมาทั้งหมดในชีวิตของเราเนี่ย มันเกิดจากมันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความคิดความรู้สึกที่เรามีกับตัวเราเอง เพราะฉะนั้นการที่เราจะเปลี่ยนข้างนอกได้ เราต้องเปลี่ยนข้างในก่อน ถ้าเราต้องการที่จะเป็นคนที่ต้องการความรักจากคนที่เราต้องการดึงดูด สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องรู้สึกว่าเราเป็นคนที่น่าดึงดูด น่าสนใจในสายตาของคนที่เราต้องการดึงดูดเขาเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ก็คือเราต้องมองตัวเองแบบ เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็หลงรักในตัวเองก่อน คลั่งไคล้ตัวเองก่อน พอเรารู้สึกงั้นกับตัวเองแบบจริงใจกับตัวเองแล้วอะมันก็จะสะท้อนออกมาเป็นพลังงานออกมา แล้วจะทำให้คนที่เราต้องการดึงดูดเนี่ยเขาได้รับถึงพลังงานนั้น การทำ Whisper Method เนี่ยมันจะไม่ใช่แค่การเชื่อว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว แต่เราต้องรู้สึกมันเลยว่าเราคือคนที่น่าหลงไหล น่าคลั่งไคล้ น่ารักที่สุดในสายตาของคนที่เราต้องการดึงดูด สิ่งที่เราจะทำให้จินตนาการถึงคนที่เราต้องการดึงดูดเขา เป็นคนที่เราแอบชอบหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แนะนำให้ทำสมาธินะคะทำสมาธิแล้วก็ตั้งจิตให้นิ่งนะคะ ตั้งจิตให้นิ่ง อยู่ในห้องที่ตัวเองรู้สึกผ่อนคลาย ลองหาอโรมาอะไรที่ก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายดูนะคะ พี่ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ พี่จะใช้ตัวนี้เป็นกลิ่น passion fruit นะคะ ก็จะหอมมากๆนะคะ หอมทั่วห้องเลย หอมแบบทั่วบ้านเลยนะ แล้วรู้สึกแบบผ่อนคลายสบายมาก หลังจากที่เรารู้สึกผ่อนคลาย เรารู้สึกสบายแล้วเนี่ย ให้เราจินตนาการภาพของคนที่เราต้องการดึงดูดนะคะ ว่าเขาอยู่ในอิริยาบถที่เขาสบาย อยู่ในสถานที่ที่เขากำลังสบาย หลับตาแล้วจินตนาการว่าเรากำลังเดินเข้าไปในห้องของคนที่เราต้องการดึงดูด เห็นเขาอยู่ในอากัปกิริยาที่สบาย มีความสุข เป็นอากัปกิริยาที่เราเห็นบ่อยๆก็ได้ แล้วเขาก็รู้สึกผ่อนคลายมาก จากนั้นกระซิบเขา กระซิบว่า you miss me เธอคิดถึงฉัน เธอคิดถึงฉันมากๆ เธอรักฉัน เธอคลั่งไคล้ในตัวฉัน เธออยากได้ฉันเป็นแฟนมากๆ จูบหน้าผากเขาเบาๆ เอาตัวเองออกมาจากห้องของเขา ค่อยๆรู้สึกว่าเราออกมาจากห้องของเขาแล้ว จากนั้นก็ลืมตา แล้วให้เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้ว ได้ผลมาแล้วในหลายๆคน